ผมเห็นผู้หญิงคนนี้วิ่งเข้าไปในห้องล็อกเกอร์ และเอาสร้อยไปใส่ไว้ในล็อกเกอร์พี่ฟาง เธอไอเด็กเหลือขอกล้าโกหกและใส่ร้ายฉันเหรอ ฉันจะตีให้ตายเลย
ยูนานา เด็กโกหกไม่เป็นหรอกนะ ยอมรับเถอะว่าคุณอยากใส่ร้ายฉัน
ฉันใส่ร้ายเธอเหรอฮะ ฉันจะต้องการอะไร จากแม่บ้านอย่างเธอน่ะพูดไปใครจะเชื่อว่าฉันใส่ร้ายเธอ
เอาคืนมานี่
เอ๊ะ ผู้จัดการเสี่ยว คุณสัญญาแล้วว่าจะให้เงินนี้เป็นค่ารักษาเฉิงๆนี่ แล้วทำไมถึงเอาคืนล่ะ
เธอเชื่อที่ฉันพูดอย่างนั้นเลยว่าจะยกเงินนี่ให้พวกคนจนนี่จริงๆเลยทั้งสกปรกทั้งโง่ต่อให้ลูกเธอรอดก็คงอยู่ได้ไม่นานทำไมฉันต้องยอมให้เงินคนตายด้วยไว้จัดงานศพหรือไง
ทำไมถึงใจดำขนาดนี้ ลูกของฉัน ลูกฉันยังไม่ตายสักหน่อย
เสี่ยวจุนเจียคุณเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลทำไมถึงพูดแบบนี้หลังจากนี้ฉันจะไล่คุณออก
<laughs> เธอเนี่ยน่าจะไล่ฉันออกเหรอฉันสิต้องไล่เธอออกนะ ฉันจะส่งเรื่องไปที่บริษัททุกแห่งจากนี้ไปเธอไปเป็นแม่บ้านที่ไหนไม่ได้แล้วไม่มีบริษัทไหนยอมจ้างเธอหรอก
ได้ เสี่ยวจุนเจีย คุณจะต้องเสียใจที่พูดอย่างวันนี้
เฮ้ย
นี่ชินมู่ฉันให้เวลา10 นาทีทำเรื่องไล่เสี่ยวจุนเจียออกเดี๋ยวนี้
<laughs> ดูสารรูปของเธอก่อน ถ้าไม่รู้ล่ะก็คงคิดว่าเธอเป็นคุณฟางของเชิงฉีกรุ๊ปแน่ แสดงได้เนียนจริงๆ
ถ้าเธอคือคุณฟาง ฉันก็คงเป็นพ่อของคุณฟางแล้วล่ะ
ถ้างั้นฉันก็คงเป็นแม่ของคุณฟาง
กล้าดียังไงถึงพูดแบบนี้
กล้าดียังไงเหรอ เธอบอกว่าคือคุณฟางเหรอ พิสูจน์ได้ไหมว่าเรื่องจริง น้องฟาง ฉันยอมรับน้ำใจเธอนะ แต่อย่าโกหกแบบนี้ และบอกว่าเป็นคุณฟางเลย ถ้าไม่รีบขอโทษพวกเขา แล้วพวกเขาเอาเรื่องขึ้นมา เธอจะไม่มีอนาคตเอานะ
พี่ชุนเมยฉันก็คือประธานฟางจริงๆนะ
ทำไมถึงยังพูดแบบนี้อีก คนอย่างประธานฟางจะมาทำอะไรที่บริษัทเล็กๆแบบนี้
แต่ว่าฉันคือ ก็ได้ฉันจะโทรตามฉินมู่ให้เขามาพิสูจน์ตัวตนของฉัน
ไม่มีทาง เธอจะหาคนอื่นมาสวมรอยสินะ รู้ไหมว่าคุณฉินเป็นใคร เขาเป็นถึงรองประธานบริษัท เขาจะมาที่นี่ได้ยังไงกัน ฉันคิดว่าเธอเนี่ยทั้งจนและเพ้อเจ้อกล้าพูดมาได้ว่าเป็นท่านประธาน แถมจะให้คุณฉินมาที่นี่ด้วย ตลกชะมัดเลย
<laughs> นั่นสิเอางี้ไหมล่ะถ้าคุณฉินมาที่นี่ฉันจะยอมแก้ผ้าวิ่งรอบบริษัทเลย แต่สมมติว่าถ้าคุณฉินไม่มาที่นี่ฉันจะต้องถอดเสื้อผ้าออกทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วไปรับใช้ฉันที่ห้องทำงานตกลงไหม
อวดดี
กล้าทำฉันขายหน้าเหรอ
กล้าดียังไงถึงตบฉัน
ทำไมถึงตบเธอน่ะเหรอคิดว่าตัวเองเป็นประธานฟางใช่ไหมถ้าเธอเป็นท่านประธานจริงๆฉันจะยอมคุกเข่าและคลานเข้าไปขอโทษเธอเลย
กล้าพูดแบบนั้นได้ยังไงเสี่ยวจุนเจีย